นิ่มๆ ชนไป
ชนหนึ่ง
ฉีกไปฉีกไปฉีกไปมันตามมาหนึ่งตามมาหนึ่งตามมาหนึ่งลง
มาอีกหนึ่ง หลุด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 
หลุดร้อยหลุดร้อยหาที่แอบเลยหาที่แอบเลยมันตาม
หลุดหลุดหลุดก่อนเลยอะไม่มีของกลาง เฮ้ยไม่มาว่ะแปลกๆเฮ้ยมาข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อุ้ยหลัง
ไหนอะ
หลังหลังหลังมาตามเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ตามติดปะ เป๋ป่ะเป๋ป่ะ ห่างมาก เลี้ยวหักศอก จะเสียหลักแต่ไม่เสีย
มาอยู่มาอยู่มาอยู่ เฮ้ย
ตาม
กระตุกมากอะ
ทำไม ผมเห็นรถมันควันขึ้นวะ
หรอไม่ขึ้นไม่ขึ้นก็แต่ตอนนี้กระตุกมากแบบกระตุกเลยอะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ใช่ใช่ผมก็เป็น
เฮ้ยจะชนจะชน
เฮ้ยมีดิฟว่ะมีดิฟว่ะ
ระวังนะระวังนะถ้าสมมติว่าขับรถมันชนนะ
รู้เรารู้เรา
เฮ้ยเฮ้ยประชาชน
เขาชนเหรอ
<laughs> เกือบเกือบ
เฮ้ยอันนี้มันจะพุ่งมันจะชนร้อยชนร้อยระวังระวังระวัง มันผ่อนมันผ่อนมันเลี้ยวตาม อันนี้ร้อย เลี้ยวตาม
ชนชนมันเอาทุกเสาเลยมันเอาทุกเสาเลยเมื่อกี้
เฮ้ยมาสอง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  ไม่สะบัดนะอันนี้ชาร์จนะมาสองคันนะชาร์จนะ สะบัดไปหนึ่ง หักหักหักได้หักหักได้หัก
หายหายไปหนึ่งหายไปหนึ่ง
ตามมาตามตามอยู่ตามติดอยู่ตามติดอยู่ตามติดอยู่ไกลๆ
หายหายหมดหายหมดมาไกลอยู่ไกลอยู่
หักได้หัก
หาทางหัก
ตามติดตามติด หักไม่ได้แล้ว
เอาหมุนแทน
ตามสอง
ไม่รถมันแข็ง จริงๆมันต้องแบบ อ๋อเมืองมันกระตุกอ่ะ เนี่ยกระตุกกับผมเห็นรถยังกระตุกเลยอ่ะ
เฮ้ยชนร้อยอันนี้ชนร้อยระวัง
ชนเลยกูขูดสายไฟมันไปสั่นชนเลยมันชนเราไม่ได้ เราไม่ได้ออกนอกเมืองด้วยถูกปะล่ะ
ใช่
รอดูมันจะชนเราเปล่า
เฮ้ยนึกว่าแท็กนึกว่าแท็กมันจะคัดให้
สองคันอยู่นะตอน หาที่ชิกแซกได้ป่ะมันจะปาดนะเนี่ย ตามทัน
เฮ้ยคันที่สามข้างหน้า
เรียบร้อยทางหนึ่ง
เฮ้ยความหนึ่งความหนึ่ง
ทะลุไปทะลุไปรอดแน่รอดแน่ออกไปอีกออกซ้ายไปอีก
เรื่องหาทางอยู่หาซอก
มันตามทันมันตามทันขวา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  ตรงยาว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 
ไกลๆเลยไกลๆเลย
ขวาอีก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 เข้าในซอกเข้าในซอกซ้ายเข้าในซอกซ้ายแอบเลย
เขาน่าจะเข้าซอกหน้าได้อีกซอกหนึ่งมั้ง
เข้าได้เข้าได้เข้าได้ไป
หลุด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 
ตรงชนไปชนไป ชนไป
มันแข็งนะเว้ยกำแพงนี่มันทำให้รถเราพังได้เลยนะเว้ย
ใช่
มันโคตรแข็งอะกำแพงหาดเนี่ย
คือชนทีนึงต้องลดอ่ะ
เออ
ทุกรอบอ่ะ หรือไม่ต้องแบบเหลี่ยมดีๆอ่ะไม่ลด
เหมือนจะมาแล้วเหมือนจะมาแล้ว
มาแล้ว
ได้ยินเสียง
ไอ้เต็ดเต็ดแล้วเต็ดแล้ว
เสียง
ได้ยินเสียงยางแล้ว
เต็ดแล้ว
เฮ้ย
นี่ไงจ้าเอ
หักไปหัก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 
๋
เตะตัวเอง
เฮ้ยมันตามมันตามมันตามตามหัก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 อีก
มอไซค์
ตามทันตามทันหักหักอีก ตามทันนะ หัก เดี๋ยวซ้าย
ขวา
มาอยู่ไกลๆไกลๆ
หักอีก ไปตามไม่ทัน ตรงยาวเลยตรงยาวเลยตรงยาวเลยมึงตามไม่ทันเฮ้ยมันหลงมันหลง
เฮ้ยมันเลี้ยวซ้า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 ยเมื่อกี้
ตรงไปตรงไปตรงไปตรงตรงยาวไปเลยตรงยาวไปเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่หมายถึงคุณบริษอะใจเย็น อยู่ปัญหาอยู่ปัญหาอยู่
วะ
มันเลี้ยวซ้ายไปเว้ยเมื่อกี้
รอ
ใช่
ตอนที่ไอเนี่ยเลี้ยวขวานะ
ใช่เราเลี้ยวขวา
อี อ่า ไม่ตื่นเต้นเลยวะ เราไปขับแบบแซมแลมปะแบบผมทิ้งของกลางก่อน
ไอ้คุณ โอ้
ไปดิ
ไม่เห็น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 
ตรงยาวเลยตรงยาวไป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 
เออเดี๋ยวมันก็เห็น
มีของอยู่ เฮ้ยไปดิ
เอ้ยมันบอแล้วมันบอแล้วมันบอแล้ว
ตามตามตาม ตาม
มันบอเรียกแล้ว
เรารอเขาหน่อยวะล่ะ
ไม่รอไม่รอไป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 ออกเลยออกมามันมาแล้วมันมาแล้วมันมา
มันมาแล้วมันวนมาแล้วมันวนมาแล้ว
เฮ้ยมันเลี้ยวขวามันฉีกขวาฉีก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 
สองคันสองคันสองคัน
ไม่ได้หรอกมันตามยาวมันตามยาวพยายามหาที่ฉีกให้ได้นะ
ไอ้สองคันเมื่อกี้แน่เลยว่ะ
ฉีกให้ได้ฉีกให้ได้ฉีกให้ได้อย่างนี้เอาหลุดร้อยหน่อย จอดจอดเลย
เขาเข้ามาจ้ะ
เข้ามา เฮ้ยรอบนอกมี
เฮ้ยมีดักหน้ามีดักหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สามสาม
เฮ้ยสามกัน
ทีที
สาม
สามกัน
ทีสาม
เออ
เวละเวละ โอเคใจเย็นใจเย็น
อย่าลงอย่าลงอย่าลง
อย่าผ่านกระดาษกลางนะไม่ไหววะ กลัวแบงค์ที่หายเลย
เฮ้ยมันดักหน้าดักหน้า
โห
โอ้สี่คันวะ
โอ้โหสี่คัน <laughs> สี่คันวะ
น่าจะเอาเราให้ได้
ไม่กลับเอาทุกเสาเลยอะมันเอาทุกเสาเลยอะเมื่อกี้
คันข่าวตามซุน น่าจะแค่ตามชนระวัง ชนเสียจังหวะ
เหลือสามนะเหลือสามนะตอนนี้
หักเลี้ยว
เฮ้ยชนอีกลงไปหนึ่งลงไปหนึ่งชนล่วงไปหนึ่งลงสะพานไปหนึ่ง
จะตามนะ
เหลือสองเหลือสองตอนนี้เหลือสอง เฮ้ยมันล่วงลงมาตรงนี้นะเมื่อกี้นี่ไงข้างล่างเนี่ยที่มันซ่อมอยู่เนี่ย
เอาเลย เอาเลยมาลงสะพานเลย
เดี๋ยวส้มเดี๋ยวขวาอีก
ตามมันอยู่ใช่ปะไม่
ลงได้ปะ ตาม
คันหนึ่ง
มันลงได้
คันเดียวคันเดียว
คันหนึ่ง
แต่อย่าลงเลยมันขึ้นยาก
คันหนึ่งมาคันหนึ่ง
คันหนึ่งคันหนึ่งระวังปาดระวังปาด หักได้ปะอันนี้ชนร้อย
เราหลุดแน่ โอเคมาไปสนามแข่ง
ระวังระวังขวาระวังขวาขวาขวาดักระวัง
โอเคได้
เส้นขวาโดนดักเลยระวัง
ให้เขาไปเจอสนามแข่งเลย
เส้นขวาระวังขวาเนี่ยหน้าหน้าหน้าระวัง
ได้
ตามหลังมาสอง
คันเดียวสองคันสามคันแล้วตอนนี้
เรียกหน่อย
อุ้ยอุ้ยมีคนอยู่ เมื่อกี้คนปะ ผมได้ยินเสียงอุ้ยผมได้ยินเสียงอุ้ยด้วย
ไม่รู้
อุ้ย
อันนี้ตามร้อยนะตามร้อยนะ
เนี่ย
ร้อยนะ
ได้ครับ
ชนชนชน
เอ้ยเสียงว่าเสียงว่าอยู่
ชนสอง เจสอง เออดักหน้าหนึ่ง
ดัก ไปดักหน้าคัน
ซ้ายขวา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 ดักหน้ามี ระวังขวา ลงลง นิ่มๆชน ชนไป
ชนหนึ่ง
ฉีกไปฉีกไปฉีกไปมันตามมาหนึ่งตามมาหนึ่งตามมาหนึ่งลงหักหักหักได้ปะ
มาอีกหนึ่ง เอ้ยความอีกความอีก
หัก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 ไปหักไปตรงยาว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 
หลุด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 
หลุดร้อยหลุดร้อยหาที่แอบเลยหาที่แอบเลยมันตามยาว
หลุดหลุดหลุด ความสอง
ไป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 
แป๊บนึงซอกหน้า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 
ซ้าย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 เลี้ยวซ้ายไป
ขวาไม่ใช่ซ้าย
ซ้ายไปนี่นี่ แอบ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 
ไกลๆเลยเสียงไกลๆเลยเสียงไกลๆมาก ซ่อมได้นะผมว่า
ซ่อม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 
โอ้
ซ่อมซ่อมซ่อม
น่าจะหลุดแหละ